สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามข่าวสารฟุตซอลชิงแชมป์โลกปี 2024 กันต่อครับสรุปผลการแข่งขันวันนี้นะครับ2คู่ที่ทำการแข่งขันเสร็จไปแล้ว1คู่นะครับเดี๋ยวอีก1คู่ตอนนี้ระหว่างโปรตุเกสกับคาซัคสถานตอนนี้คาซัคสถานขึ้นนำ1-0ในครึ่งแรกนะครับแล้วก็ทำการแข่งขันในครึ่งหลังอยู่นะส่วนคู่ที่จบไปก่อนหน้านี้นะครับสะใจหลายๆคนกันเลยทีเดียวก็คือคู่ระหว่างโมร็อกโกกับอิหร่านนะครับผลการแข่งขันก็คือโมร็อกโกสามารถเอาชนะอิหร่านไปได้4-3ต้องบอกว่า นักฟุตซอลของอิหร่านนี่เศร้ากันไปตามๆกันเลยนะต้องบอกอย่างนี้เลยแล้วก็แฟนๆก็เศร้ากันไปเลยนะครับแล้วก็มีก้มลงร้องไห้กันด้วยนะต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับสำหรับโมร็อกโกเนี่ยถือว่าพลิกล็อกเลยสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้ครับและที่สำคัญนะครับสะใจใครหลายๆคนนะครับเนื่องจากว่าอิหร่านกับฝรั่งเศสนะครับที่มีแมตช์การแข่งขันในช่วงของรอบแรกนัดสุดท้ายเนี่ยก็ถือได้ว่าหลายๆคนมองว่า เป็นการละครว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยบางคนถึงขั้นพูดบอกว่ากรรมตามสนองไหมล่ะนะครับสุดท้ายแล้วอิหร่านมาแพ้โมร็อกโกนะครับซึ่งเล่นกันแบบไม่ค่อยที่จะใส่ใจการเล่นนะครับแล้วก็อยากจะเจอทีมชาติไทยกันนักใช่ไหม บางคนว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็ไม่อยากเจอบราซิลใช่ไหมนะครับเจอโมร็อกโกเข้าไปก็แพ้โมร็อกโกว่าอย่างนั้นนะครับสำหรับผลการแข่งขันนะคุณผู้ชม ในวันนี้นะครับก็ ดุเดือดพอสมควรนะครับคู่ระหว่างอิหร่านเจอกับโมร็อกโกซึ่งเป็นรอบ16ทีมนะครับสรุปแล้วเนี่ยโมร็อกโกก็เข้ารอบไปนะครับเป็นทีมที่5ซึ่งนะครับฟุตซอล ทีมชาติ โมร็อกโกเจอกับทีมชาติอิหร่านในการแข่งขันครั้งนี้ ซึ่งนะครับในวันที่ 26 กันยายน 2567 ซึ่งอิหร่านเนี่ยนะครับเป็นอันดับที่ 1 ของกลุ่ม F เจ้าของแชมป์เอเชีย 13 สมัยกันเลยนะแล้วก็เจอกับโมร็อกโกอันดับที่ 2 ของกลุ่ม E นะครับแชมป์ทวีปแอฟริกา 3 สมัยผลการแข่งขันโมร็อกโกทีมอันดับ 6 ของโลกนะครับสามารถที่จะเฉือนเอาชนะอิหร่านไปได้ซึ่งอิหร่านเนี่ยเป็นทีมอันดับที่ 4 ของโลกโอ้โหชนะทีมอันดับ 4 ด้วยนะครับชนะทีมอันดับที่ดีกว่าด้วยโอ้สะใจจริงๆนะครับซึ่งก็ชนะไปได้แบบสนุกแล้วก็ลุ้นกันมากๆเลยก็คือ4-3โดยโมร็อกโกนะครับได้ประตูจาก คาลิดบูซิตนาทีที่ 7 ลาฟีเอลปัว ทำเข้าโกตัวเองนะครับแล้วก็นาทีที่ 11 นะแล้วก็นาทีที่ 17 นะครับซูเฟียเน่เอลเมสรานะครับแล้วก็ไอดิสเอลเฟนนี่นาทีที่ 20 ส่วนอิหร่านนะครับได้ประตูจาก เดรักซานีนาทีที่ 4 ฮอตเซียน ทาเยบี้นาทีที่ 21 แล้วก็โอลาสโกบัตนาทีที่ 22 นะ นี่คือการทำประตูของอิหร่านแล้วก็โมร็อกโกนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยโมร็อกโกเป็นฝ่ายที่ทำได้ดีกว่าเขาเอาชนะไป4-3 ครับทำให้โมร็อกโกนะครับเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายได้สำเร็จแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยโมร็อกโกไปเจอกับบราซิลนะครับในวันที่ 29 กันยายน 2567 ซึ่งเวลาทำการแข่งขันก็ 19:30 น.โมร็อกโกก็ไม่หวั่นนะไปเจอบราซิลก็เจอบราซิลสินะครับถึงบราซิลจะดูเหนือชั้นกว่านะครับเป็นอันดับหนึ่งของโลกก็ตามแต่ว่าโมร็อกโกก็สุดภูมิใจแล้วนะครับชนะอิหร่านได้นะครับอิหร่านอันดับ 4 ของโลกโมร็อกโกอันดับที่ 6 นะก็ผ่านไปเจอกับบราซิลนะครับอะไรก็ไม่แน่ไม่นอนขนาดโมร็อกโกยังสามารถเอาชนะอิหร่านได้เลยนะครับถึงจะมีอันดับโลกที่ดีกว่าก็ตามและที่สำคัญนะครับสะใจแฟนบอลไทยกันเลยทีเดียวนะสำหรับแมตช์นี้นะครับโอ้โหต้องบอกว่าบางคนเนี่ยถึงขั้นอุทานว่าเนี่ย ดาบนั้นคืนสนองนะครับ ผลกรรมตามทันอะไรประมาณนี้นะครับหลายคนก็คอมเมนต์แบบนี้เลยที่แอดมินได้อ่านมานะครับสะใจกันมากๆเพราะว่าอิหร่านกับฝรั่งเศสในการละครเหลือเกินแมตช์ล่าสุดที่ทำการแข่งขันเจอกันนะครับในช่วงของรอบแบ่งกลุ่มนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยมาแพ้เอาโมร็อกโกเลยนะซึ่งนะครับเท่าที่แอดมินได้ไปอ่านคอมเมนต์นะครับแมตช์ที่ทางฝรั่งเศสเนี่ยนะครับเจอกับ อิหร่านเนี่ยบางคนถึงขั้นบอกว่าอิหร่านเนี่ยเคยกล่าวไว้ว่าโมร็อกโกเนี่ย ไม่ใช่ผู้ที่จะมาลงชิงชัยกับอิหร่านอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นคอมเมนต์ของแฟนๆบอลนะต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับ เป็นต่างชาติเท่าที่มินได้ดูนะครับเพราะว่าแปล Google นะเขาบอกอย่างนั้นนะแล้วก็ สุดท้ายแล้วเป็นโมร็อกโกชนะอิหร่านได้เขาว่าอย่างนี้นะครับแล้วก็บางคนเนี่ยบอกว่ายิงจุดโทษไม่ได้เลยนะอิหร่านอะไรประมาณนี้เพราะลูกสุดท้ายเนี่ยนะครับก็ยิงไม่เข้านะยิงติดเสานะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยเป็นโมร็อกโกก็สามารถเอาชนะไปได้นั่นเอง นี่คือแมตช์การแข่งขันครับส่วน อีกคู่หนึ่งตอนนี้นะครับเดี๋ยวแอดมินจะสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งเป็นคาซัคสถานเจอกับโปรตุเกสซึ่งคาซัคสถานเนี่ยนำไปก่อน 1-0 นะตอนนี้เป็นอย่างไรไม่รู้นะครับเดี๋ยวผลแพ้ชนะจะอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะ นี่เป็นรายละเอียดครับคุณผู้ชมทีนี้นะครับสำหรับฟุตซอลทีมชาติไทยพบกับฝรั่งเศสในวันพรุ่งนี้คือ 27 กันยายน 2567 นะครับเวลา 19:30 น.เป็นรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับก็มาดูกันว่าฝรั่งเศสหรือว่าทีมชาติไทยจะเข้าสู่รอบ 8 ทีมต้องบอกอย่างนี้นะเพราะว่านะครับก็ลุ้นกันนะลูกบอลกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับหลายคนก็อยากให้ฝรั่งเศสแพ้นะครับเนื่องจากว่า ฟุตซอลไทยจะได้แสดงศักยภาพแล้วก็จะได้อัดฝรั่งเศสให้เต็มที่การละครนักใช่ไหมอะไรประมาณนี้นะครับโดยถ้าเกิดว่าเราเทียบสถิติการแข่งขันนะครับในหลายๆอย่างเทียบในเรื่องของอันดับโลกนะครับสถิติการแข่งขันแล้วก็สถิติการพบกันก็จะเป็นในรายละเอียดแบบนี้นะคุณผู้ชมสำหรับอันดับโลกเนี่ยไทยเราอันดับที่9ของโลกนะครับสำหรับฟุตซอลไทยส่วนฝรั่งเศสอันดับที่10ของโลกนะครับแล้วก็ฝรั่งเศสเนี่ยดูแล้วเป็นทีมน้องใหม่ด้วยนะที่เข้าแข่งขันในฟุตซอลโลกนะครับซึ่งผลงานเนี่ยที่ผ่านมาพบกันหรือไม่ไม่เคยพบกันนะคุณผู้ชมเท่าที่เอมินได้ติดตามนะครับได้ค้นหาข้อมูลมาเนี่ยไม่เคยพบกันในระดับนานาชาติอย่างเป็นทางการมาก่อนนะต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่าข้อมูลนี้ผิดถูกอย่างไรต้องขออภัยด้วยแต่ว่าไม่เคยน่าจะไม่เคยนะครับที่จะได้พบกันเพราะว่าฝรั่งเศสก็ นะครับเพิ่งมาอัปเกรดในส่วนของการเล่นฟุตซอลได้ไม่นานมานี้นั่นเองนะ สำหรับผลงานของฟุตซอลทีมชาติไทย5นัดหลังสุดนะครับ ซึ่งทีมชาติไทยเนี่ย การแข่งขันที่ผ่านมานะ วันที่20กันยายนปี2024แพ้บราซิลไป1-9ก็คือฟุตซอลโลกปี2024นะครับแล้วก็มา ชนะคิวบา10-5นะครับ วันที่17ที่ผ่านมาแล้วก็วันที่14ที่ผ่านมาชนะโครเอเชีย2-1นะครับเป็นฟุตซอลโลกนะครับแล้วก็ ในช่วงของนัดกระชับมิตรนะครับ ทีมชาติไทยเอาชนะอัฟกานิสถานไป2-1แล้วก็ทีมชาติไทยแพ้โกเตมาลาไป4-6เป็นนัดกระชับมิตรเช่นเดียวกัน ส่วนทางด้านฝรั่งเศสนะครับคุณผู้ชมในการแข่งขันที่ผ่านมาวันที่22กันยายนที่ผ่านมาแพ้อิหร่านไป1-4เป็นฟุตซอลโลกปีนี้นะครับก็คือแมตช์ที่หลายคนมองว่าเป็นการละครนะแล้วก็วันที่19กันยายนที่ผ่านมาชนะเวเนซุเอลาไป7-3ครับ วันที่16กันยายนที่ผ่านมาชนะโกเตมาลาไป6-3วันที่9กันยายนที่ผ่านมาเสมอซาอุดิอาระเบีย4-4แล้วก็วันที่7กันยายนที่ผ่านมานะครับชนะเติร์กเมนิสถานไป9-1เป็นนัดกระชับมิตรนะครับถ้าเราดูผลการแข่งขันตรงนี้นะคุณผู้ชมอย่างเช่นเสมอกับซาอุดิอาระเบียเนี่ย ก็ถือว่า มีฝีมือพอสมควรเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่า ฝรั่งเศสสามารถที่จะเสมอซาอุดิอาระเบียได้นะแล้วก็ เอาชนะโกเตมาลาไปอีก6-3นะครับซึ่งในนัดกระชับมิตรเนี่ยไทยนะครับแพ้โกเตมาลาไป4-6นะแต่ฝรั่งเศสเนี่ยเอาชนะได้6-3ก็ถือว่านะครับฝรั่งเศสก็มีของพอสมควรเหมือนกันนะถ้าเราเทียบแบบนี้นะครับดูแล้วฝรั่งเศสดูแข็งแกร่งกว่าเล็กน้อยแต่ทั้งนี้นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ทีมชาติไทยก็ไม่ได้น้อยหน้าฝรั่งเศสนะครับแมตช์การแข่งขันต่างๆที่ผ่านมานั่นเองถ้าเราดูแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับ แมตช์ของฝรั่งเศสก็ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะถ้าเทียบ 5 นัดหลังล่าสุดนะครับส่วนไทยเรานะชนะ 3 แพ้ 2 ก็ไม่ได้ต่างกันมากคุณผู้ชมแอดมินก็มองว่าคู่นี้สูสีกันนะครับแล้วก็มาดูแท็กติกการเล่นรวมถึงในเรื่องของการวางเกม การแก้เกมนะครับในสนาม ต้องดูสนามจริงนะเพราะว่าอันดับโลกเนี่ยก็ ไล่เลี่ยกันเลยนะครับ ไทยอันดับ 9 ของโลกฝรั่งเศสอันดับ 10 ของโลกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆสำหรับคู่นี้นะ ทีนี้ครับมาอัปเดตสำหรับทางด้านนักเตะของฝรั่งเศสนะครับ อับดัสซามาตนะครับเขาอยากพิสูจน์ว่าฝรั่งเศสสามารถเอาชนะทีมชาติไทยได้นะครับโดยข้อมูลเพจของ futsal Thailand นะครับได้อัปเดตเรื่องนี้ว่าอับดัสซามาตโมฮัมเหม็ด กองหน้าวัย 33 ปีของฟุตซอลทีมชาติฝรั่งเศสให้สัมภาษณ์กับฟีฟ่าถึงเกมที่จะพบกับทีมชาติไทยในรอบ 16 ทีมสุดท้าย ฟุตซอลโลกปี 2024 วันศุกร์นี้นะครับซึ่ง อับเดสซามาตเนี่ยนะครับ ได้กล่าวจนถึงตอนนี้ก็ยังดีอยู่ผมพอใจกับผลงานของเราในฟุตซอลโลกครั้งแรก เราน่าจะได้อันดับ 2 ของกลุ่มตามหลังอิหร่านตั้งแต่เริ่มต้นผมคิดว่าเราน่าจะอยู่ในกลุ่มนี้และเป็นเรื่องสมควรสมเหตุสมผลที่เราควรจะผ่านเข้ารอบได้ เนื่องจากเราอยู่ในอันดับฟีฟ่าที่ดีอย่างไรก็ตามการได้เล่นฟุตซอลโลกในครั้งแรก นั้นเป็นเรื่องค่อนข้างยาก ผมสังเกตเห็นในแมตช์แรกที่พบกับกัวเตมาลาว่าเรายังไม่เข้าใจแท็กติกดีนักและวิธีเดียวที่จะเข้าสู่รอบต่อไป คืออาศัยประสบการณ์จากแมตช์แบบนั้นนะครับแล้วเขาก็ได้กล่าวต่อมานะในส่วนของการแข่งขันนะครับ ซึ่ง สำหรับ เขาได้กล่าวว่าครับว่าฉันไม่เคยเล่นกับพวกเขามาก่อนนะสำหรับทีมชาติไทยเนี่ยนะครับ ดังนั้นนี่จะเป็นเกมแรกที่ยิ่งใหญ่ฉันเคยดูพวกเขาเล่นในเอเชียนคัพพวกเขามีนักเตะมากความสามารถและนักเตะที่เก่งมากมายฉันแทบรอไม่ไหวที่จะพิสูจน์ว่าเราสามารถเอาชนะทีมอย่างไทยได้ มันคงจะเป็นการปะทะกันระหว่างสไตล์การเล่นจริงๆเพราะพวกเขาแตกต่างจากฝรั่งเศสมากพวกเขาเป็นทีมที่เล่นด้วยแท็กติกและโค้ชของพวกเขามิเกล โรดริโกก็มีอิทธิพลอย่างมากไม่ว่าจะเป็นลูกตั้งเตะการเล่นแบบ โฟร์ทูไซด์หรือการเล่นแบบพลิกเกมมันอาจจะออกมาได้ทั้งสองหน้าและเราจริงจังกับแมตช์นี้มาก สไตล์การเล่นของเรา นั้นตรงไปตรงมาและเล่นเกมรุกเป็นหลักเรามีการเปลี่ยนเกมอยู่บ่อยครั้งซึ่งนั่นไม่ใช่สิ่งที่ฉันสังเกตเห็นเกี่ยวกับไทยเลยในความเป็นจริงแล้วพวกเขาเป็นทีมที่หลีกเลี่ยงการเปลี่ยนเกมและชอบที่จะควบคุมเกมในขณะที่เราเล่น ในทุกทิศทาง และนั่นคือช่วงที่เราแข็งแกร่งที่สุด ฉันคิดว่าจะเป็นเกมที่เต็มไปด้วยความบ้าคลั่งอันนี้เป็นสัมภาษณ์ของนักเตะฝรั่งเศสนะ ก็มาติดตามชมเชียร์กันครับคุณผู้ชม ไทยกับฝรั่งเศสนะครับ ทีมไหนจะเข้าสู่รอบ 8 ทีม มาเอากำลังใจนะครับ ให้ทีมฟุตซอลไทยของเราให้คว้าชัยครั้งนี้ให้ได้ หลายคนน่าจะสะใจเลยถ้าชนะได้นะครับ แต่ทั้งนี้เกมกีฬามีแพ้มีชนะทุกอย่างเกิดขึ้นได้หมดนะครับคุณผู้ชม วันที่ 27 กันยายน 2567 เวลา 19:30 น.นะครับ ฟุตซอลทีมชาติไทยจะเจอกับทีมชาติฝรั่งเศส ในรอบ 16 ทีมสุดท้าย ใครชนะเข้าสู่รอบ 8 ทีมต่อไปนั่นเองไปเจอกับปารากวัยนะครับ ก็ช่องทางการถ่ายทอดสดก็จะเป็นช่อง T Sport 7นะคุณผู้ชมสามารถติดตามชมได้แอดมินแปะลิงก์เอาไว้ให้อีกครั้งหนึ่งมาเชียร์ทีมชาติไทยไปด้วยกันครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารฟุตซอลชิงแชมป์โลกปี 2024 รวมถึงกีฬาอื่นๆด้วยแล้วก็วอลเลย์บอลด้วยนะครับสวัสดีครับ